สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีน่ารู้ ใช่ไหมครับ นักเรียนพอจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าองค์ประกอบของดนตรีเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับ 1. ประโยคเพลง 2. จังหวะ 3. ทำนองครูก๋วยได้บอกแล้วใช่ไหมครับว่าถ้ามี3องค์ประกอบนี้จะเป็นดนตรีที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยที่1เรื่องที่2เรื่องของเครื่องดนตรี อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องดนตรีประกอบด้วยอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ หน่วยที่1เรื่องที่2ใช่ไหมครับบทที่2เรื่องเครื่องดนตรีนะครับ เครื่องดนตรีเนี่ยครับ แบ่งเป็น2จำพวกนะครับ ในที่นี้เราอยู่ประเทศไทยก็จะมีเครื่องดนตรีไทย นะครับเครื่องดนตรีไทยคืออะไรครับนักเรียนทราบไหมว่าเครื่องดนตรีไทยคืออะไรเครื่องดนตรีก็คือเครื่อง ดนตรีที่อยู่ในประเทศไทยเราถึงจะเรียกว่าเครื่องดนตรีไทยนะครับ เครื่องดนตรีไทยมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างไรล่ะ นะ เครื่องดนตรีไทยก็จะเป็นยังไงครับมีความเป็นเอกลักษณ์ แสดงถึงความเป็นไทยใช่ไหมครับแสดงถึงความเป็นชาติไทยเนาะ มีเครื่องดนตรีมาให้นักเรียนได้ดูกันบ้างนิดหน่อยนะครับไม่นิดเนาะ <laughs> เอาล่ะ ต่อไปนะครับ เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับนักเรียน ได้แก่อะไรบ้างครับ 1. เครื่องดีด เครื่องดีดคืออะไรครับนักเรียนเครื่องดีดเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้นิ้วดีดหรืออุปกรณ์ที่ใช้ดีดไปที่สาย ทำให้เกิดเสียง ยกตัวอย่างเช่น จะเข้ จะเข้นะครับนักเรียนไม่ใช่จระเข้นะ ซึ่ง กระจับปี พิณอีสานเป็นต้นนะครับ นักเรียนลองไปดูตัวอย่างเครื่องดนตรีกันนะครับ ครูมีตัวอย่างมาให้ดู2ตัวอย่างตัวอย่างที่1จะเข้ตัวอย่างที่2กระจับปี นักเรียนอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ เครื่องดนตรีเหล่านี้เสียงเป็นอย่างไรครูมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับ ไปดูตัวอย่างกันนะครับ
Thailand.
เป็นตัวอย่างของเสียงของเครื่องดนตรีจะเข้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหมครับ เขาจะใช้ อุปกรณ์ในการดีดใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน สนุกไหม เห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างของเครื่องดนตรีประเภทดีด จะเข้นะครับนักเรียนบางคนชอบหลงไปเรียกว่าจระเข้ไม่ใช่นะครับต่อไปนะครับนักเรียน เครื่องสีเครื่องสีคืออะไรครับนักเรียน เครื่องสีเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้คันชัก นะสีไปที่สายทำให้เกิดเสียง ตัวอย่างเช่น ซออู้ ซอด้วง ซอสามสายซออู้เป็นอย่างไรแน่ซอด้วงเป็นอย่างไรนะอยากทราบแล้วใช่ไหมครับไปดูตัวอย่างภาพเครื่องดนตรีกันเลยดีกว่านะครับ ซออู้ ซออู้จะมีลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ จะทำบริเวณส่วนตรงกะโหลกซอเนี่ยจะทำด้วยจากกะลามะพร้าวนะครับนักเรียนเอาไปดูซอด้วง ซอด้วงเป็นอย่างไรโอ้สวยไหมครับซอด้วง นะต่อไปซอสามสาย อยากฟังเสียงกันแล้วล่ะสิใช่ไหมครับไปลองฟังกันดูเลย ครูยกคลิปวิดีโอมาจากคลินิกซอของครูวิวนะครับ ลองไปฟังกันนะครับ ว่าจะไพเราะไหมนะ ยังไงครับ ไพเราะไหมครับ เป็นไงครับฟังแล้วรู้สึกไพเราะใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ เสียงของเครื่องดนตรีประเภทสีเห็นไหมครับนักเรียนลองสังเกตดูว่าเขาจะมีส่วนของคันชัก กับตัวซอใช่ไหมครับ คันชักจะสีไปที่สายนะครับทำให้เกิดเสียง ส่วนมือก็นิ้วก็จะเป็นตัวบังคับเสียงเห็นไหมครับ พอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปเลยเนาะ เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปคือเครื่องประเภทตี คือเครื่องดนตรีที่ใช้มือหรือไม้หรือเครื่องดนตรีที่เครื่องดนตรีด้วยกันเอามากระทบกันจนเกิดเป็นเสียงครูขอยกตัวอย่างนิดนึงเครื่องดนตรีประเภทตีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทอีกนะครับ คือเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ นะครับ 2. เครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะ 3. เครื่องดนตรีที่ทำจากหนัง ไม้ได้แก่อะไรบ้างครับได้แก่ระนาดเอกระนาดทุ้ม และก็ยังมีเครื่องดนตรีอีกมากมายนะครับ 2. เครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะได้แก่ฉิ่งฉาบฆ้องวง นะครับ 3. เครื่องดนตรีที่ทำจากหนังได้แก่อะไรบ้างครับจำพวกกลองทั้งหลายกลองยาวกลองทัดใช่ไหมครับนักเรียนอยากทราบแล้วใช่ไหมมีอะไรบ้างลองไปดูครับตัวอย่างเครื่องดนตรีของครูนะครับระนาดเอกเห็นไหมครับระนาดเอกระนาดเอกคืออะไรครับระนาดเอกคือพระเอกของวงดนตรีนะครับประกอบด้วยลูกระนาดเอก22ลูกถึง21ถึง22ลูกไม้ระนาดรางระนาดและก็เท้าระนาดแล้วก็โขนระนาดนะครับ อ้าวต่อไปฉิ่ง เครื่องดนตรีนี้นักเรียนทุกคนน่าจะรู้จักใช่ไหมครับฉิ่งบางคนคิดว่าตียากนะตีง่ายนะแต่จริงๆแล้วเป็นไงครับยากมาก อ้าวต่อไปกลองยาว นะเครื่องดนตรีที่ทำจากหนัง มีอีกหลายประเภทนะครับเดี๋ยวเอาไว้ มาศึกษากันนะครับไปลองฟังเสียงของเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับ
เทพธิดาผ้าสิ้นเชิญครับ
ลองไปตั้งใจฟังกันดูนะ อันนี้จะเป็นเสียงของระนาดนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะประกอบด้วยเครื่องดนตรี ประเภทตีที่ทำด้วย3ชนิดที่ครูบอกเลยนะครับ อันนี้ได้แก่ระนาดเอกใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเสียงไพเราะไหมครับ คนตีก็หน้าตาหล่อใช่ไหมครับ นี่ครับ ครูขอหยุดนิดนึงเนาะ ตรงข้างหลังนั้นจะประกอบเห็นไหมครับบริเวณข้างหลังจะมีเครื่องดนตรีไทย ประเภทกลองเห็นไหมครับอยู่ข้างหลังและก็ฉิ่งอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทตีทั้งหมดเลยนะครับนักเรียนนะลองไปฟังต่อเนาะ
เทพธิดาผ้าสิ้นเชิญครับ
ตั้งใจฟังกันครับ เป็นไงครับไพเราะไหมครับนักเรียน เอาละพอสมควรนะครับนักเรียนเครื่องดนตรีประเภทสุดท้ายคือเครื่องดนตรีประเภทเป่า เป่าเป็นอย่างไรครับเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ปากเป่าทำให้เกิดเสียงนะครับไปดูนะมีอะไรกันบ้างเช่นปีคุยแคนนะครับไปดูรูปตัวอย่างนะครับแคนเนี่ยแคนเป็นอย่างนี้นะครับแคนเป็นเครื่องดนตรีทางภาคอะไรเอ๊ะเดี๋ยวเราลองไปเรียนในบทต่อไปนะครับปีใน ต่อไปครุย ครับลองไปฟังเสียงกันดูซิว่าเป็นอย่างไร ฮะครูก็ขอ ใช้คลิปของ เติ้ลคุยไทยนะครับ ได้ฟังกันดูว่าไพเราะไหม เป็นไงครับ เครื่องดนตรีไทยของเราเป็นยังไงครับ ประกอบด้วยเสน่ห์เนาะนักเรียนไพเราะนะครับ ไพเราะไหมครับนักเรียน เอาล่ะพอสมควรนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ คุณครูก๋วยเนี่ยก็จะขอให้นักเรียนเนี่ยครับ ไปติดตาม YouTube ครูก๋วยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์ว่านักเรียนมาจากห้องใดชั้นใดนะครับแล้วก็อย่าลืมทำแบบทดสอบของครูก๋วยด้วยนะครับในบทเรียนนะครับ คุณครูก๋วยขอฝากไว้นิดนึงนะครับว่า เครื่องดนตรีไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะครับ นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบดนตรีไทยหรือไม่ค่อยชอบดนตรีสากลแล้วแต่ที่นักเรียนจะ มีความชอบนะครับนักเรียนแต่เรา อย่าทำลาย วัฒนธรรมไทยหรือเอกลักษณ์ของชาติไทยเรานะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรใครชอบก็ สนับสนุนหรือรักษาวัฒนธรรมได้โดยอะไรบ้างครับนักเรียน โดยการเล่นดนตรีไทยหรือไม่หนูก็ต้องรู้จักเครื่องดนตรีไทยเพื่อให้อะไรนะครับวันหนึ่งข้างหน้าหนูโตขึ้นไปหนูอาจจะประกอบอาชีพเป็นมัคคุเทศก์หรือเป็นอะไรครับ ไม่ว่าหนูจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าหนูรู้จักเครื่องดนตรี ก็เท่ากับว่าหนูเป็นคนมีความรู้ใช่ไหมครับนักเรียน ฮะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนักเรียนสวัสดีครับ